สวัสดีครับ วันนี้ผมมาทำคลิปชี้แจง กลุ่มลูกค้าตัวแทนนิดนึงครับผมคือเนื่องด้วยเนี่ยผมเปิดรับตัวแทนจำหน่ายมาได้1อาทิตย์แล้วก็ feedback กลับมาดีมากคือ สินค้าบางชิ้นไม่พอขายเดี๋ยวผมจะมาอธิบายวิธีการสั่งสินค้าแล้วก็ให้ได้ครบตามจำนวนนะครับคืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมจะ ลงของ2รอบอย่างน้อยครับผมคือถ้าผมลงของลงรูปในไลน์กลุ่มวันจันทร์อังคาร คุณสามารถสั่งของได้เลยแล้ววันพุธคุณก็จะได้ของส่งลูกค้านะครับ แล้วก็ถ้าคุณสั่งของหลังจากวันพุธ ยอดก็จะตัดไปวันเสาร์ก็คือวันเสาร์ผมก็จะจัดส่งให้ ลูกค้า ตามจำนวนที่สั่งไว้ครับผมคือถ้าทำประมาณนี้ครับจะได้สินค้าครบให้ลูกค้านะครับก็คือ ตอนนี้ตัวแทนผมในกลุ่มผมมีประมาณ20คนนะครับแล้วก็หลายคนขายได้ หลายคนก็ยังขายไม่ได้นะครับก็ ไอ้ตรงนี้ไม่ซีเรียสครับผมก็ลองขายไปครับผมคือ1ไม่ต้องใช้เงิน ผมเป็นคนหาสินค้ามาให้2คุณได้อย่างเดียวคุณไม่ต้องไปส่งไปรษณีย์ให้ลูกค้า คุณรับเงินอย่างเดียวลูกค้าโอนมาให้คุณคุณเอากำไรไปคุณเอาต้นทุนมาให้ผมเท่านี้เองไม่ได้ยากอะไรแล้วก็ไม่ต้องไปตั้งร้านตากแดดให้เหนื่อยไม่ต้องไปเอาเงินไปจมกับสต็อกซึ่งไม่รู้ว่าจะขายได้หรือว่าไม่ได้นะครับตรงนั้นผมรับผิดชอบเอง เอารูปสินค้ามาคุณเอาสินค้าไปขายขายได้เอากำไรไปเอาทุนให้ผมง่ายเท่านี้เองครับถ้าลูกค้า สนใจเพื่อนๆสนใจก็ลองมา คุยกันได้ครับผมส่วนลูกค้าตัวแทนเนี่ย ก็ลองดูลองสั่งแบบนี้ดู ก็จะได้ครบตามจำนวนครับผมแล้วก็ปัญหาตอนนี้ คือสินค้ามันจะไม่พอถ้าตัวแทนเยอะไปก็ผมจะคิดว่าผมจะรับประมาณ50คน ถ้าหลังจากนี้ มันอาจจะเยอะไปแล้วก็สินค้าไม่พอนะครับก็วันนี้ผมไม่ใช่ผู้ผลิตเองแต่วันข้างหน้าก็ไม่แน่ผมอาจจะเป็นผู้ผลิตเองก็ได้ก็ตอนนี้เอาแบบนี้ไปก่อนครับผมคือ วินวินนะครับคุณได้กำไรผมได้กำไร ช่วยกันขายได้เงินเหมือนกันโอเคนะครับเข้าใจนะแล้วก็ คนที่อยู่ในไลน์กลุ่มถ้า ลงของเยอะไป รำคาญก็กดออกจากกลุ่มได้หรือว่าไม่สนใจจะขายแล้วก็กดออกจากกลุ่มได้นะครับไม่ว่ากันครับผมคือสิ่งดีๆก็นะเอามาแบ่งกันเพื่อ ได้เงินนะอยากได้ไหมล่ะ <laughs> อยากได้ก็ลองทักมาหลายคนก็สนใจ วันนี้สมัครฟรีนะไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรแต่วันข้างหน้าเนี่ย ไม่รู้อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายนะเพราะผมเป็นคนหาของก็ค่อนข้างเหนื่อยครับผมร้านส่งอะครับมีหลายที่หลายร้อยร้านมากแล้วก็สินค้าก็มีหลายตัว โอเคนะครับ ก็ตามนี้ครับผม ถ้าใครสนใจก็ลองมาสมัครเป็นตัวแทนได้ครับผม ก็เนี่ยครับเป็นลูกค้าคนหนึ่งที่อยู่สมุย สั่งเยอะมาก ไม่รู้ขายยังไงอ่ะ ขายโคตรดีอ่ะ ชื่อน้องเบิร์ด ก็ ขายดีจริงๆ <laughs> บางทีอยากจะ เฮ้ย มึงใช้อะไรวะ มึงใช้ตัวช่วยอะไรหรือเปล่า <laughs> ขายดีกว่าผมอีกอะ แล้วก็มีน้องที่อยู่นครปฐม แล้วก็มีอุบลก็สั่งไปหลายชิ้นก็ขายได้ ก็ดีใจด้วยครับ ยินดีด้วยครับ กับรายได้ที่มาโดย ไม่ต้องอะไรเลยนะครับ แล้วก็คนที่ลูกค้าที่สั่งรอสินค้าอยู่วันพรุ่งนี้ผมส่งให้ แล้วก็ตัดยอดอีกทีก็อาจจะเป็นวันเสาร์ของได้ครบครับ ก็แนะนำให้ลูกค้าเข้าใจนะว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เข้าใจกันหน่อยครับผม โอเคครับ ไปละ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย